สวัสดีครับผมบีมพรมวงษ์การช่างรับเหมาต่อเติมจังหวัดอุดรครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หมู่บ้านหนองใสนะครับผมวันนี้เราทำการส่งมอบงานท่านเจ้าของบ้านนะครับผม นี่ครับเจ้าของบ้านครับชาวต่างชาตินั่งนี่ครับนั่งชมผลงานครับถึกใจร้ายครับผม <laughs> ครับผมงานหลังนี้ครับผมได้รับการว่าจ้างต่อเติมหลังคานะครับผม อ่าหลังคาหน้าบ้านครับผมแล้วก็ ปูกระเบื้องนะครับเทพื้นตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมาถึงตรงนี้ ครับผม วัสดุที่เจ้าของบ้านเรียกใช้เป็นหลังคา เมทัลชีต พี ยู โฟมลายไม้นะครับผม หลังนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม พี่ๆเจ้าของบ้านท่านไหนที่กำลังซื้อบ้านนะครับผมที่ต้องการที่จะต่อเติม เพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้มากขึ้นนะครับผม ก็เผื่อเป็นแนวทางครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆครับว่าหลังนี้ต่อเติมอะไรกันบ้างครับผม สำหรับ พี่ๆท่านไหนนะครับผมที่กำลังซื้อบ้าน ใหม่นะครับหรือทำบ้านใหม่นะครับต้องการช่างต่อเติมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจพรมวงการช่างได้เลยครับรับเหมาต่อเติมครบวงจรครับผมไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคานะครับผมเทพื้นก่อฉาบรวมถึงปูกระเบื้องนะครับผม จะสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ฝากด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม